แต่ตอนนี้เนี่ยจากที่มีการวิพากษ์การทำงานของนายกนะคะรวมไปถึงท่าทีความเคลื่อนไหวจากภูมิใจไทยจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็พรรคฝ่ายค้านนะคะทางออกทางการเมืองตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีสูตรไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับทางเลือกของสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูในเวลานี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่านายกแพทองธารลาออกอันนี้ก็คือเปิดทางให้สภาผู้แทนราษฎรจะได้เลือกนายกคนใหม่แต่ว่าถ้าเป็นการยุบสภาก็คือเปิดทางสู่การเลือกตั้งใหม่ค่ะและสามก็คืออยู่ต่อไปคือเดินหน้าอยู่กับเสียงรัฐบาลเท่าที่มีหรือว่าหาเสียงเพิ่มจากพรรคอื่นเพื่อจะประคับประคองสถานการณ์นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องจับตาดูกันนาทีต่อนาทีละค่ะเพราะว่าสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้ทุกเมื่อนะคะและตัวแปรที่สำคัญเนี่ยก็คือพรรคภูมิใจไทยที่ประกาศชัดเจนแล้วนะคะว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านทีนี้ตอนนี้เนี่ยจำนวนของสสทั้งหมดในสภาผู้แทนราษฎรมี สี่ร้อยเก้าสิบห้า เสียงนะคะครึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยสี่สิบแปด เสียงดังนั้นมาเช็คเสียงดูนะคะหลังจากที่ทางภูมิใจไทยถอนตัวค่ะสำหรับสัดส่วนตัวเลขพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายรัฐบาลตัดภูมิใจไทยออกไปจากเสียง สามร้อยสามสิบสอง เสียงเนี่ยรัฐบาลจะเหลือเสียงทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด เสียงค่ะถือว่าปริ่มน้ำมากกับฝ่ายที่เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสามสิบสี่ เสียงฝ่ายค้านนะคะจะห่างกันเพียง สิบสาม เสียงดังนั้นนี่นะคะคุณผู้ชมดูกราฟิกนี้ไปด้วยกันนะคะทางภูมิใจไทยเนี่ยโยกไปอยู่ด้านขวาก็คือฝ่ายค้านนะคะอยู่กับประชาชนพลังประชารัฐไทยสร้างไทยแล้วก็พรรคเป็นธรรมทั้งหมดเนี่ยสอง สาม สี่ สองร้อยสามสิบสี่ เสียงนะคะส่วนรัฐบาล สองร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยตอนนี้ก็คือเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะแล้วก็มีรวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก มีกล้าธรรม สามสิบเอ็ด มีประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า ชาติไทยพัฒนา สิบ ประชาชาติ เก้า ชาติพัฒนา สาม แล้วก็มีพรรคอื่นๆรวมกันอีกนะคะทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด เสียงค่ะซึ่งปริ่มมากเพราะว่าสส สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมี สองร้อยสี่สิบแปด เสียง
สองร้อยหกสิบเอ็ด ต่างจากสองร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ
แค่ สิบสาม เสียงเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ปริ่มน้ำนะคะ นอกเหนือจากพรรคร่วมรัฐบาลที่เราต้องจับ